แต่ก็โยกก็ก็ก้าว
ป้านอนอยู่คนเดียวคนเดียว
ซึ่งได้ยินเสียงปืน
ได้ยิน
ดังกี่นัด
กี่นัดนะคะ
ปืนอยู่เนี่ยดัง ไม่รู้ทางหัวเท่ยังไม่ได้แต่ว่าถึงลูกโซ่ ไม่กล้าไม่มีใครกล้าค่ะไม่ยกกันอยู่เป็นเพราะว่า มันยังรอว่าเราไม่รู้ว่าคนที่มันยิงมันอยู่ตรงไหนเราไม่รู้ฟ้าฟ้านู่นก็แต่ว่าสามไม่รู้ฟ้าก็ไม่รู้แต่ว่าว่าคนหนังออกมาไม่ฟ้า
อืมแต่เราได้ยินใช่ไหมคะว่ามีคนหนังกัน
ได้ยิน แต่ว่า
อืม
ไม่รู้จักเนี่ยแต่ว่าไม่ที่เราไม่เป็นยา มาเนี่ยคือไม่ว่าเรารู้จักคือเขาก็มาแล้วเขามามาอยู่เพื่อนแต่ว่าคนที่ตัวยิงถุงมันหนาเจ้าคนน้องเด็กก็ที่มันยิงอยู่ตรงต้นหนาเจ้าต่างเปลี่ยนจ้าเนี่ยนะ
สร้างคนมาตรงนี้ตรงนี้ตรงนู้นซ้องนะ
มีต้องคน
ตรงนู้นวันผู้ผู้หญิงเหรอครับ
เพราะว่าพวกปืนดังก็คือ วิ่งปานกันหมดเลย
โอ้วิ่งผ่านกันหมดเลย
ปานกันหมดเลยก็ไปคือไปปานนู่นแต่มันก็คือพอยิงเล็มลงจากนี้จากนู้น
มีโต้
นี่มันออกจากหลังนี่ลง ซึ่งไปยิงว่าในตรง
มันปัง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 เลยเหรอ
เออปัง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 
อืม
เราหลังตรงนี้เล่นไปดูไปเล่นดูไปยิง
มึงที่เคยยิงเหรอ
โอ้มันจังลัง
อืม
ยิงโต๊ะสูงโต๊ะคนละยิงนี้โต๊ะ
ที่นี่ก็วิ่งไปทางล่างโอมเลยมันหลบเลย
ตังลังไปยิงหนูละ
หลบเลย
ไม่นี่แต่รู้
เท่มากเลยนะ เมามาก
มอง
อ๋อ เมาอยู่แล้วเนาะ
กินกิน กินเหล้า อาชีพ เหล้าต่างวัดหนูเหล้า
อ๋อ เคย
หนูเหล้าเลยมาเล่นเล่นเปเลยก็ยิงเยอะเมื่อ
อ๋อทุกคนเจ็บมันจะมือไหม
แต่มือ
จะมืออะเจ็บ
ไม่นี่ก็อยู่ในงานเล่นพอตกตกใจปืนก็เล่นไปนู่นเลย
คน ตกใจมือก็คือแตกกระเจิงอะนะ
แต่มันเนี่ยเตือไอ้ไอ้นู้นมันออกมาจากลักนึง
อ๋อ อ๋อวิ่งวิ่งไปด้วยนะที่หนักตรง
ไปยิงหนูเหล้า
ตรงนู้นคิดอะ
ต้องตามต้องต้องมาตามแต่ทุกต้องพูด
ต้องต้องมาตามเรามา
ยิงหัวใจคน
ยิ่งคนชายคนนึงตรงนี้ผู้ชายเพศต้องคน
ใจพี่
แต่ว่าเป็นเจ้ามือเจ็บหนักนะเจ้ามือ
ทำมือนี่เอ็พอไปว่าจะอยู่ได้เอ็ตาลุด
อ๋อแต่ข้าวตานั่นเป็นเจ้ามืออืม
Honda ซี ที หนึ่งสองห้า Honda ซี ที หนึ่งสองห้า ได้เวลาออกนอกเส้นทาง